วันนี้เปลี่ยนมา วิ่งทางขึ้นนะครับ เข้าชานชาลา2ปกติจะเข้าชานชาลา1ก็สลับกันบ้างฮะ ไม่แน่ใจว่าเป็นการเรื่องของการทำเวลาให้แซง2 2มาหรือเปล่า
ผู้โดยสารโปรดทราบ ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ด้านขวาของขบวนรถโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถ และโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถจอดเทียบสถานีบ้านโป่งในชานชาลาที่ 2 ขณะนี้เป็นขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่ 38 และขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่ 46 ต้นทางจากสถานี Sungai Kolok และสถานี Padang Besar ส่งปลายทางสถานีกลาง Krungthep Apiwat ค่ะ ขอความกรุณาผู้โดยสารทุกท่านโปรดอย่าใช้บริเวณบันไดทางขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของขบวนรถเป็นที่โดยสารเนื่องจากท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีนครปฐม สถานีศาลายา สถานีบางบำรุงเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทาง
ทำไมเข้ารางนี้วันนี้
ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีก
เปลี่ยนอารมณ์บ้าง
ขอขอบคุณค่ะ
ของเยอะจังอะวันนี้ ของเยอะจังอะ
แม่ขนมาให้เต็มเลย
อ๋อ